มาครับ เดี๋ยวก่อไฟโดยใช้หัวแก๊สตัวนี้นะครับ หัวแก๊สพ่นไฟรุ่นใหม่ครับตัวนี้ นี่ครับด้านในเป็นแบบนี้นะครับ
เรามีอะไร ถ้าไม่มีใครแย่งผมน่าจะเมาอยู่คนเดียวอะคนเนี้ย
นี่ครับใส่ล็อกนิดเดียวครับแป๊บ
นี่กินเหล้า
กดเปิดได้เลยนะครับ
ไม่มีใครแย่งพี่เมาเหมือนกันนะคนเดียว
เปิด นี่ครับ ดูนะครับจุดแป๊บเดียวครับติด <laughs> นี่ครับ ง่ายมากเลยครับแบบนี้ นะครับเพิ่มความแรงแก๊สนะครับ นี่ ก่อไฟไม่ยากเลยนะครับแป๊บเดียวติดเลยนะครับ
เดียวอะไรกัน
นี่ครับแป๊บเดียวติดเลยครับ
ผมทำไมให้เรา นี่ไหนไหน ไหนไม่กัน
นี่ครับง่ายไหม นี่ครับแป๊บเดียวจุดติด <laughs> ง่ายมากเลยนะครับ นี่ครับ ใช้เบิร์นอาหารก็ได้นะครับแบบนี้ ก่อไฟไม่กี่นาทีไม่ถึง30 วิครับเนี่ย เสร็จเลย
พอแล้วคิดแล้ว
เยี่ยมครับ